ความหมายของชีวิตคืออะไร มันมีอยู่จริงหรือเปล่า ตลอดชีวิตของเรา เรามักจะตั้งกับตัวเองว่า ชีวิตมีความหมายหรือไม่ เราถูกสร้างมาเพื่ออะไร การมีชีวิตอยู่ เป็นเพียงผลของแรงดึงดูดชั่วครู่ระหว่างคนสองคนใช่ไหม หรือว่าเราเป็นผลพวงของพันธะระยะยาว ที่คนอื่นเลือกไว้แล้ว เหล่านี้อาจเป็นแรงผลักดันให้เราออกค้นหาความหมายของชีวิต หรืออาจทำให้เราหดหู่ เมื่อไม่พบคำตอบที่น่าพอใจ หลายพันปีมาแล้ว ศาสตร์อย่างโหราศาสตร์ พยายามตอบเหล่านี้จากวันและเวลาที่เราเกิด ศาสนาและปรัชญาต่างๆ ก็พยายามอย่างหนักที่จะให้คำตอบที่เติมเต็มเหล่านี้ บทที่ 1 ความหมายของชีวิตคืออะไร แนวคิดเรื่องความหมาย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตจริงๆ ชีวิตไม่ใช่สิ่งที่มีความหมาย และก็ไม่ใช่สิ่งที่ไร้ความหมาย แต่เป็นเพราะมนุษย์ถูกปลูกฝังมาหลายศตวรรษว่า ชีวิตต้องมีจุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่บางอย่าง ทั้งหมดเป็นการตีความที่มนุษย์สมมติขึ้น ในศตวรรษนี้ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่ชีวิตมีความหมายใหม่ กลายเป็นสำคัญระดับโลก เพราะว่าเรื่องหลอกลวงเก่าๆ ได้ถูกเปิดโปงออกมาหมดแล้ว ผู้คนเคยเชื่อว่า ชีวิตจะมีความหมายก็ต่อเมื่อมีพระเจ้า ชีวิตมีความหมาย ถ้ามีชีวิตหลังความตาย ชีวิตมีความหมาย เพราะศาสนาสอนให้เราคิดเช่นนั้น วัดโบสถ์ มัสยิด คอยปลูกฝังแนวคิดนี้ลงในจิตใจของเรา แต่ทุกวันนี้ มนุษย์บางกลุ่มเริ่มตื่นขึ้นแล้ว แม้จะเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆ จำชื่อสำคัญไว้5ชื่อ คนแรกคือโซเรนเคียเคอร์กอร์ด เขาคือคนแรกที่กล้าถามว่า ชีวิตมีความหมายหรือไม่ เขาถูกต่อต้านอย่างรุนแรง เพียงเพราะตั้งนี้ มันทำให้ผู้คนเริ่มสงสัย แม้แต่พวกที่ไม่เชื่อในพระเจ้า ไม่เชื่อเรื่องวิญญาณ ไม่เชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย แม้แต่พวกเขาก็ยังไม่กล้าตั้งว่า ชีวิตมีความหมายหรือไม่ พวกเขามักตอบง่ายๆ ว่า กินดื่มและมีความสุข คือความหมายของชีวิตสำหรับพวกเขา สิ่งเหล่านี้คือทุกอย่างของชีวิต แต่โซเรนเคียเคอร์กอร์ดตั้งลึกลงไปกว่านั้น โดยไม่รู้ตัว เขาจุดประกายแนวคิดที่เรียกว่าอัตถิภาวนิยม หลังจากเขา ยังมีนักปรัชญาคนอื่นอีก4คน ที่สืบทอดแนวคิดนี้ต่อ คือมาร์ติน ไฮเดกเกอร์ คาน ยาสเปอร์ กาเบรียล มาเซล และที่สำคัญที่สุดคือชองปอน ซาร์ตทั้ง5คนนี้ บอกกับโลกว่าชีวิตไร้ความหมาย ใครที่มีสติปัญญาเพียงพอ จะต้องเผชิญหน้ากับนี้ ไม่ช้าก็เร็ว และต้องหาวิธีรับมือกับมัน แม้ฉันจะไม่เห็นด้วยกับทั้ง5คนนี้ แต่ฉันก็เคารพพวกเขาอย่างมาก เพราะพวกเขากล้าหาญที่กล้าดึงความหมายออกจากชีวิต เมื่อเอาความหมายออกไป ศาสนาก็พังทลายตามไปด้วย เพราะศาสนาทั้งหมดพยายามอย่างหนักที่จะสอดใส่ความหมายให้ชีวิตมนุษย์ เพื่อไม่ให้เรารู้สึกว่างเปล่า เพื่อไม่ให้เรารู้สึกเดียวดาย เราจึงไปวัดไปโบสถ์ไปมัสยิด เพราะรู้สึกว่ายังมีพระเจ้าและเหล่าเทพอยู่กับเรา ชีวิตคือความท้าทายด้านความคิดสร้างสรรค์ การดำรงอยู่ของมนุษย์ คือความท้าทายด้านจินตนาการ มนุษย์ยอมก้มหัวให้กับนักบวช ก็เพื่อแลกกับความสบายใจ แม้จะถูกหลอกถูกกดขี่ แต่พวกเขาได้รับความรู้สึกว่าตนเอง ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ชีวิตจึงดูมีจุดหมาย เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ความลึกลับ และความหมายที่ยิ่งใหญ่เกินเข้าใจ แต่คนส่วนใหญ่เกือบ 99% ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนกับเรื่องความหมาย พวกเขาอาศัยอยู่กับความเชื่อเก่า ที่ไม่เคยตายจากใจพวกเขาเลย แน่นอนว่าความหมายที่ศาสนาเติมลงไปในชีวิต เป็นสิ่งที่มนุษย์แต่งขึ้นทั้งสิ้น นักปรัชญาเหล่านี้ เพียงแค่เปิดเผยว่า ความหมายที่เคยเชื่อกันมา ไม่มีความจริงรองรับ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า ชีวิตจะไร้ความหมาย แค่เพราะพระเจ้าไม่ใช่ความหมายของชีวิต หรือชีวิตหลังความตายไม่ใช่คำตอบ หรือแม้แต่พระเยซูไม่ใช่คำตอบ ไม่ได้แปลว่าชีวิตไม่มีค่าอะไรเลย ที่เรารู้สึกว่างเปล่า ก็เพราะเราเคยเชื่อว่า สิ่งเหล่านั้นคือคำตอบ พอมันพังลง เราก็กระโดดไปอีกสุดขั้ว คือไม่มีความหมายเลย จำมุมมองนี้ไว้ให้ดี จงมีความเป็นอัตถิภาวนิยม ฉันอยากบอกว่า ชีวิตไม่ใช่เรื่องของมีความหมายหรือไม่มี นั้นไม่เกี่ยวข้องกับความจริงของชีวิตเลย ชีวิตคือโอกาส ชีวิตคือความเป็นไปได้ มันขึ้นอยู่กับว่า คุณใส่อะไรลงไปในชีวิตของคุณ คุณใส่ความหมายสีสันเพลง บทกวี หรือการเต้นรำลงไปหรือไม่ ชีวิตคือการสร้างสรรค์ ความสวยงามของชีวิตคือ มันไม่มีความหมายตายตัว ถ้ามีความหมายแน่นอน มันก็ไม่ใช่ความท้าทายอีกต่อไป มันจะกลายเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้ เหมือนถูกแจกจ่ายมาให้แต่กำเนิด นี่คือความหมายของชีวิตคุณจงแบกมันไว้ แต่ชีวิตไม่ใช่อย่างนั้น การมีอยู่ของเรานั้น ลึกซึ้งกว่าคำว่าความหมายใดๆ ชีวิตคือความท้าทายทางความคิดสร้างสรรค์ ไม่ใช่การตามหาความหมายที่คนอื่นสร้างไว้ให้ บทที่ 2 คำตอบ 10 ข้อสู่ชีวิตที่มีความหมาย จากมุมมองแบบพุทธของดร.บี อลัน วอลเลซ นักวิชาการและนักปฏิบัติธรรมชื่อดังจากสหรัฐอเมริกา เขาเป็นผู้ก่อตั้งสถาบันซานตาบารา และทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยแคลเฟลียน ลอสแองเจลิส เขาศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างการทำสมาธิ กับความสุขที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริงคืออะไร ผมคิดว่าคำว่าความเจริญงอมของมนุษย์ คือคำที่แม่นยำกว่า ในภาษากรีกเรียกว่า ยูไดโมเนีย แม้จะแปลเป็นความสุขที่แท้จริง ได้ แต่คำว่าความเจริญงอม สื่อความหมายได้ลึกซึ้งกว่า แล้วความสุขที่แท้จริงนี้นำพาอะไรมาให้เรา มันนำมาซึ่งชีวิตที่มีความหมาย แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้ชีวิตเรามีความหมาย ในมุมมองของผม เราควรดูที่แต่ละวันของชีวิต ไม่ใช่แค่ทั้งชีวิตรวมๆ ผมเห็นว่า การมีวันที่ดีหนึ่งวัน ต้องมี4องค์ประกอบ หนึ่งวันนี้ฉันได้ดำเนินชีวิตด้วยวินัยทางศีลธรรมหรือไม่ ศีลธรรมในที่นี้ หมายถึงหลักพื้นฐานในพุทธศาสนา เช่น ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่พูดจารุนแรง และมีเมตตามีสติ วันนี้ฉันมีความสุข มากกว่าความทุกข์หรือไม่ ผมเคยพบผู้ปฏิบัติธรรมบางคน ที่เดินด้วยความสงบทุกย่างก้าว พวกเขารับมือกับปัญหาชีวิต ด้วยความสงบและเมตตา วันนี้ฉันแสวงหาความจริงหรือไม่ ฉันพยายามเข้าใจธรรมชาติของชีวิต และตัวตนของฉันจริงๆหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้สามารถทำได้แม้จะนั่งเงียบๆอยู่ในห้องเล็กๆ แต่ไม่มีใครอยู่คนเดียวได้จริงๆ เพราะงั้น องค์ประกอบข้อที่ 4 คือ วันนี้ฉันได้มอบสิ่งใดให้แก่โลก ถ้าผมสามารถหันกลับไปมองวันหนึ่งวัน แล้วเห็นว่า ฉันมีศีลธรรม มีความสุข แสวงหาความจริง และห่วงใยผู้อื่น ผมก็สามารถพูดได้ว่า ฉันเป็นคนที่มีความสุข ความสุขไม่ได้ขึ้นกับบัญชีเงินฝากของคุณ ไม่ได้ขึ้นกับท่าทีของคู่ชีวิตของคุณ ไม่ได้ขึ้นกับตำแหน่งหน้าที่หรือเงินเดือน แม้จะเหลือเวลาแค่10 นาทีในชีวิต คุณก็ยังสามารถมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายได้ แล้วสุขภาพไม่ใช่ส่วนสำคัญหรือ จริงๆ แล้ว ไม่ใช่ครับ นักเรียนคนหนึ่งของผม ป่วยเป็นโรคหายาก ต้องไปโรงพยาบาลทุกวัน กินยาไปตลอดชีวิต หลายคนอาจคิดว่า ชีวิตแบบนั้นน่าสงสารเหลือเกิน แต่เมื่อผมเจอเขาอีกครั้ง เขายิ้มแล้วบอกว่า อาจารย์ครับผมกำลังเจริญงอมอยู่ และผมก็สัมผัสได้จริงๆ เขาหาทางใช้ชีวิต ภายใต้ข้อจำกัดของเขาได้ จิตใจเขาชัดเจน เขาอ่านหนังสือ เขาเขียน เขาเรียนรู้ เขาทำสมาธิทุกวัน และยังสอนการทำสมาธิให้กับผู้ป่วยระยะสุดท้ายคนอื่นๆ ในโรงพยาบาล เขามีชีวิตที่เต็มเปี่ยมและมีความหมาย และเขาพูดได้อย่างเต็มปากว่า เขามีความสุข แล้วความลับของเขาคืออะไร เขาไม่ได้แสวงหาความสุขจากสิ่งภายนอก เมื่อเราฝากความสุขไว้กับสถานะเงินหรือคนรัก เราจะไม่มีวันมีความสุขอย่างแท้จริง เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ของของเรา และที่ยิ่งแย่คือ คนอื่นก็แย่งกันอยากได้สิ่งเดียวกับเรา แต่สิ่งพวกนั้นมีอยู่จำกัด นั่นคือความจริงที่น่าเศร้า แล้วข่าวดีคืออะไร ข่าวดีคือ ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่ของที่ขายอยู่ในตลาด ไม่มีใครสามารถซื้อได้ แม้จะมีเงินมากเท่าใดก็ตาม หนึ่งในความลับที่คนยังไม่รู้คือ ความสุขที่เราคิดว่าต้องหาในตำแหน่งใหญ่โต คู่ชีวิตที่ perfect ลูกที่เชื่อฟัง สุขภาพดี หรือรูปลักษณ์สวยหล่อ จริงๆ แล้ว มันซ่อนอยู่ภายในตัวเรานี่แหละ แค่รอให้เราเชื่อมต่อกับมัน แทนที่จะมองหาข้างนอก ลองหันกลับมาดูข้างในตัวเอง ดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่นี่ไม่ได้แปลว่า คุณไม่ควรแต่งงาน ไม่ควรซื้อรถ หรือไม่ควรหางานดีๆ ผมแค่อยากบอกว่า ถ้าคุณมีความสุข ความสุขนั้น ไม่ควรขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก เพราะสิ่งเหล่านั้น คุณควบคุมไม่ได้เลย ทุกคนพูดว่า เงินกับสถานะไม่ได้นำมาซึ่งความสุข แต่มีใครใช้ชีวิตตามนั้นจริงๆ บ้าง ความจริงก็คือ ลึกๆ แล้ว พวกเราไม่เชื่อสิ่งที่พูดกัน เรายังคงมองหาความสุขจากภายนอก เรายังคงวิ่งไล่ตามสิ่งที่คิดว่าจะทำให้เรามีความสุข ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง ตำแหน่งสูง ความรัก หรือความมั่นคงทั้งด้านการเงินและจิตใจ เราไม่มีความหวัง และไม่เชื่อในความสุขที่แท้จริงจริงๆ เราบอกตัวเองว่า บางทีความสุขแท้จริงอาจไม่มีอยู่จริงก็ได้ พูดถึงมันก็เท่ดีแต่ฉันพอใจกับ iPod และทีวีจอใหญ่ก็พอแล้ว หรือบางคนอาจพูดว่า อย่าพูดเรื่องความสุขเลยแค่ผ่านแต่ละวันให้ได้ก็เหนื่อยแล้ว ผมคิดว่า คนเหล่านี้น่าสงสารจริงๆ นั่นคือภาวะสิ้นหวังใช่ไหม ใช่ครับ มันคือภาวะที่จิตใจหมดพื้นที่ เราสูญเสียมุมมองที่กว้างขึ้น ผมนึกถึงคำว่า เมตตาหรือเมตตาภาวนาในพุทธศาสนา เมื่อเราฝึกเมตตา เราจะเริ่มจากการรักตัวเองก่อน แต่นี่ไม่ได้หมายความว่า ฉันควรทำงานอะไรดี ฉันควรได้เงินเดือนเท่าไหร่ ไม่ใช่เลย แต่หมายถึง ฉันจะใช้ชีวิตอย่างไร ให้เจริญงอม ฉันควรใช้ชีวิตอย่างไร ถึงจะมีความสุขสงบและมีความหมาย จากนั้น เราค่อยขยายมุมมองออกไป คนที่กำลังทุกข์อยู่นั้น จะหาความสุขที่แท้จริงได้อย่างไร พระโพธิสัตว์ชานทีเทวะกล่าวไว้ว่า ผู้ที่พยายามหนีทุกข์ กลับจมลงในความทุกข์เสียเอง เพราะพวกเขาปรารถนาความสุขอย่างแรงกล้า จนเผลอทำลายความสุขที่พวกเขามีอยู่โดยไม่รู้ตัว ราวกับว่าความสุขตรงหน้า กลายเป็นศัตรู ทำไมถึงมีคนน้อยมาก ที่เลือกเดินบนเส้นทางปฏิบัติธรรม ถ้ามันสามารถนำไปสู่ความสุขแท้จริงได้ คำตอบก็คือ เราไม่รู้จริงๆ ว่าอะไรจะทำให้เรามีความสุขที่แท้จริง มันต้องใช้เวลา และประสบการณ์ที่เจ็บปวด กว่าที่เราจะตื่นและมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น เราผูกติดกับภาพในหัว กับความเชื่อที่เราสร้างขึ้นว่า ถ้าคู่รักของฉันเป็นแบบนี้ ถ้าฉันได้งานแบบนั้น ถ้าฉันมีเงินมากพอ ถ้าฉันดูดีกว่านี้ ถ้าฉันสุขภาพแข็งแรง ฉันก็คงจะมีความสุข แต่สิ่งเหล่านี้ คือภาพลวงตา เราทุกคนรู้จักคนที่มีสุขภาพดี มีฐานะร่ำรวย มีสถานะสูง และมีความรักมากมาย แต่พวกเขากลับยังเจ็บปวดอยู่ลึกๆ คนเหล่านี้ คือครูของพวกเรา พวกเขาสอนบทเรียนสำคัญว่า แม้คุณจะถูกรางวัลใหญ่ในชีวิต ก็ยังสามารถแพ้ในเรื่องของความสุขได้ เมื่อคุณพูดถึงความสุขแท้จริง หมายความว่า ยังมีความสุขชนิดอื่นอีกด้วยใช่ไหม ใช่ครับ เรามักเข้าใจผิด โดยคิดว่าสุขตามโลกธรรม8ประการ คือความสุขแท้จริง โลกธรรม8ประการ คือ อยากเจริญไม่อยากเสื่อม อยากได้สุขไม่อยากได้ทุกข์ อยากได้คำชมไม่อยากถูกนินทา อยากมีชื่อเสียงไม่อยากถูกลืม สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิดโดยตัวมันเอง ไม่มีอะไรผิดกับการร่ำรวย มีความสุข ได้รับคำชม หรือมีชื่อเสียง ลองคิดง่ายๆ ถ้าคุณมีเสื้อโค้ทตัวใหม่ การโยนทิ้งมันไป ไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนดีขึ้นเลย เพราะฉะนั้น การมีสิ่งของไม่ใช่เรื่องผิด แต่ความผิดพลาดร้ายแรงก็คือ เชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำความสุขมาให้ ความสุขแท้จริง คือการเชื่อมต่อกับรากเหง้าของความสุข ไม่ใช่แค่คว้าเศษเสี้ยว ที่อาจผลิตความสุขได้หรือไม่ก็ได้ นี่คือความแตกต่าง ระหว่างการฝึกฝนทางจิต กับการไล่ตามโลกธรรม บางคนทำสมาธิเพราะต้องการ ความสุขจากความเงียบ พวกเขาทำสมาธิเหมือนดื่มกาแฟ เหมือนวิ่งจ็อกกิ้ง หรือเหมือนไปนวด ซึ่งมันก็ไม่ผิดอะไร แต่มันจำกัดมาก เพราะสมาธิสามารถรักษาบาดแผลภายในจิตใจได้ ในขณะที่กาแฟหรือนวดไม่อาจทำได้ เส้นทางสู่ความสุขต้องใช้ศรัทธาและการปล่อยวาง เส้นทางนี้อาจดูเหมือนต้องใช้ศรัทธามาก และต้องกล้าปล่อยบางอย่างออกไป หลายคนรู้สึกกลัว ถ้าฉันปล่อยทุกสิ่งภายนอก ฉันจะเหลืออะไร คุณไม่จำเป็นต้องกระโดดลงน้ำลึกทันที มันเหมือนกับคนพูดว่า โลกนี้คือบ้านที่ไฟไม่ไปทั้งหลัง เต็มไปด้วยความทุกข์ ฉันจะสละทุกสิ่งเพื่อแสวงหาความสงบในธรรมของพุทธะ แต่เพียงไม่กี่วัน ไม่กี่สัปดาห์ หรือไม่กี่เดือน เขาอาจจะเริ่มคิดว่า เอ๊ะ การปฏิบัตินี้ไม่ได้สงบหรือมีความสุขอย่างที่เขาบอกนี่นา ไอพอดของฉันไปไหน ทีวีของฉันอยู่ไหน แฟนเก่าของฉันหายไปไหนแล้ว ประเด็นคือ ไม่ใช่การตัดขาดจากความสุขทางโลกทันที ไม่ใช่การหยุดทุกอย่าง แล้วฝึกทำขั้นลึก เหมือนสอนเด็กว่ายน้ำ คุณจะไม่โยนเขาลงไปในสระลึกทันที คุณต้องเริ่มจากน้ำตื้น ให้เขารู้สึกคุ้นเคยกับน้ำก่อน การปฏิบัติก็เช่นกัน เริ่มจากทำสมาธิสักเล็กน้อย ในตอนเช้าและก่อนนอน แล้วสังเกตว่ามันเปลี่ยนแปลงวันของคุณอย่างไรบ้าง เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเริ่มสัมผัสรสชาติของคำสอน คุณอาจรู้สึกว่ามันดีจริงๆ คุณเริ่มมีความสุขมากขึ้น และที่สำคัญคือ คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดีขึ้น คุณเห็นความจริงได้ชัดเจนขึ้น และถ้าคุณต้องการ คุณสามารถช่วยผู้อื่น และช่วยโลกได้ดีขึ้นผ่านการฝึกของคุณ คุณรู้สึกมีความสุขจริงๆ และคุณจะมั่นใจในเส้นทางที่คุณเลือก โลกธรรม8ประการ จะยังคงพัดผ่านอยู่ มันยังมีอยู่เสมอ แต่ตอนนี้ คุณใช้มันเป็นเครื่องมือในการฝึกได้แล้ว สรุปสุดท้าย เราสามารถสรุปได้ไหมว่า เส้นทางแห่งการปฏิบัติธรรมของพุทธะ ไม่ใช่แค่เรื่องตรัสสู้ใต้ต้นโพ แต่ยังเป็นการนำความสุขไปสู่ผู้อื่นด้วย ผมเชื่อว่า พระพุทธเจ้าได้ประสบสิ่งที่ลึกซึ้งและยิ่งใหญ่มาก ใต้ต้นโพ แต่ท่านก็รู้ว่า ถ้าท่านไม่แบ่งปันสิ่งที่รู้ มันจะไม่สมบูรณ์ การตรัสสู้ ไม่ใช่การสุขแล้วจบ ไม่ใช่ ตอนนี้ฉันรู้แล้วพอแล้วฉันพักได้แล้ว โลกเปลี่ยนไปได้ เพราะการมีอยู่ของพระพุทธเจ้าในโลก ไม่ใช่เพราะ 49 วันที่ท่านนั่งใต้ต้นโพ แต่เป็นเพราะ 45 ปีหลังจากนั้น ที่พระพุทธเจ้าเดินทาง พบเจอผู้คนมากมาย ตั้งแต่คนยากจน กษัตริย์ นักรบ ขอทาน ท่านแบ่งปันความรู้ความรักและความเข้าใจ ให้กับทุกคนที่ท่านพบ กลับไปที่องค์ประกอบ 4 ข้อที่ผมกล่าวไว้ ใต้ต้นโพ พระพุทธเจ้าได้สร้างองค์ประกอบ 3 ข้อ คือศีลธรรม ความสุข และความจริง จากนั้น ตลอด 45 ปีถัดมา ท่านเติมเต็มองค์ประกอบที่ 4 คือการมอบความสุขให้แก่ผู้อื่น ในมุมมองของผม พระพุทธเจ้า คือแบบอย่างของชีวิตที่เปี่ยมสุขและมีความหมาย แต่ผมก็ต้องเตือนคุณไว้ว่า บางครั้ง การเข้าถึงความสุขแท้จริง อาจต้องแลกกับการวางโทรศัพท์ และปิดทีวีจอใหญ่ของคุณไว้ก่อนสักครู่